สวัสดีครับก็ผมสมดีบัวรพันธ์นะครับหรือเรียกสั้นๆว่าน้อยนะครับตามชื่อเฟซนั่นเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมเองก็มีจุดประสงค์ ที่ดีอย่างยิ่งนะครับที่อยากจะมานำเสนอให้รู้จักบริษัท J&C คำว่า J&C ก็จะเป็นชื่อย่อนะครับมาจากคำว่า Job and Career ก็คืองานและก็อาชีพนั่นเองนะครับแต่ว่าเขา อยู่ในแพลตฟอร์มในรูปแบบของห้างทั่วๆไป ซึ่งก็มีการบริการเหมือนกับห้าง ทั่วๆไป ไม่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าเขามีจุดเด่น นะครับเขามีจุดเด่น มากกว่าห้างทั่วไปนะครับก็คือการบริการนะครับ ห้างทั่วไปเขาก็จะมีการบริการให้กับทุกคนเข้าไปเช่าพื้นที่ เปิดแผงขายในห้างหรือไม่ก็ให้ ลูกค้าเข้าไปช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้ J&C ก็เหมือนกันครับก็มีการบริการในรูปแบบนี้เหมือนกันนะครับให้กับลูกค้าทั่วไปก็สามารถเข้าไปจับจ่ายใช้สอยได้ เข้าไป เช่าพื้นที่เปิดแผงขายได้นะครับ ในพื้นที่ของห้าง JC Mall นะฮะ จุดเด่นไฮไลท์ที่สำคัญนะครับของบริษัทนี้ถึงของแบรนด์นี้นะครับก็คือ เขามีการบริการที่แตกต่างนะฮะจากห้างทั่วไปก็คือการบริการให้กับ นักธุรกิจอิสระ นะฮะ สำหรับนักธุรกิจอิสระสามารถเข้ามาสร้างรายได้กับ บริษัทจอยคอยได้สามารถเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทจอยคอยได้ นะครับ เมื่อกี้พูดว่าจอยคอยนะครับเดี๋ยวจะงงนะครับก็คือมันจะย่อมาเป็นช็อตๆนะครับเดี๋ยวจะไม่ให้รายละเอียดนะครับนะฮะก็คือ J&C นี้นะครับ มีการบริการนะฮะให้กับนักธุรกิจอิสระ ทั่วไป เข้ามาสร้างรายได้กับบริษัทจอยคอย หรือเข้ามาเป็นหุ้นส่วน กับบริษัทจอยคอยได้ นะครับนี่คือการบริการ ที่แตกต่างจากห้างทั่วไป เห็นไหมครับห้างทั่วไปจะให้เข้าไปซื้อของ จับจ่ายใช้สอย อย่างเดียว นะครับ แล้วก็เข้าไปเช่าพื้นที่เปิดแผงขาย เปิดล็อกขาย แค่นั้นนะครับห้างทั่วไปเขามีการบริการแบบนั้นนะครับแต่ JC เขาให้ ลูกค้าทั่วไปและ คนทั่วไป และนักธุรกิจอิสระ สามารถเข้าไป สร้างรายได้และ เป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Joy Coin ได้ นะฮะและอีกบริการหนึ่งก็คือ บริการให้กับซัพพลายเออร์ เอาสินค้าของตัวเองเข้าไปวางขายในห้างได้ หรือ เอาไปขายในระบบ อยู่ในแอปมือถือ ในแอปพลิเคชันดิจิตอล หรือ JCM Commerce นะครับอันนี้ อยู่ในระบบของ Joy Coin หรือว่า JC นั่นเองนะครับ และ มีการบริการในเรื่องของ คนที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ คนที่อยากจะ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง นะครับอันนี้ก็บริษัท Joy Coin เขาก็มีแฟรนไชส์บริการให้ นะต้นทุนที่ต่ำมากๆนะครับแล้ว มีบริการให้กับคนที่มีร้านค้าอยู่แล้ว อยากจะพัฒนาร้านค้าของตัวเอง ให้ทันยุคทันสมัย ให้มีระบบ ในการ เปิดช่องทางขาย ให้กับลูกค้า ได้มากขึ้น เอาลูกค้ามาเป็นเจ้าของ ร่วมกันในชุมชนได้ มีระบบ ปันผลให้กับลูกค้าได้ อันนี้บริษัท Joy Coin หรือว่า JC เนี่ยเขาก็มีการบริการให้ อยู่แล้วนะ เห็นไหมครับนี่คือจุดเด่นของ ห้าง JC ที่แตกต่างจากห้างทั่วไป โดยรวมแล้วนะครับพูดสั้นๆคือ ห้าง JC นี้นะครับเขาเป็นทั้ง ค้าปลีก ค้าส่ง แล้วก็ขายตรง แล้วก็แฟรนไชส์ นี่คือสิ่งที่เขามี บริการ มากกว่าห้างทั่วไป ในเรื่องของรายละเอียดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะหรือว่ามีโอกาสนะครับผมจะมาให้รายละเอียด ให้ทุกคนได้เข้าใจในเรื่องของ แผนรายได้แผนการตลาดของบริษัทจอยคอยให้กับสำหรับคนที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนหรือว่าสำหรับคนที่เข้ามาเป็น นักธุรกิจอิสระ หรือในการเปิดแฟรนไชส์ นะครับสามารถทำได้รูปแบบไหนหรือการนำระบบของ JC ไปวางขาย ไป พัฒนา ร้านค้าของตัวเอง ให้มันทันยุคทันสมัยและ ทำให้ร้านเราเป็นร้านที่สามารถ สร้างช่องทางการตลาดได้หลายรูปแบบทำยังไง และ การนำสินค้าเข้ามาเป็นซัพพลายเออร์หรือวางขายในห้าง JC ทำได้แบบไหน ติดตามกันต่อไปครับ ติดตามผมต่อไปครับ มีโอกาสผมจะมาให้รายละเอียด หรือ แอดหรือว่าแชทมา สอบถามได้ปรึกษาได้ทางข้อความ ยินดีให้การปรึกษากับผมสมดีบัวพันธ์ก็สุดท้ายนี้ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ได้ก็ดีครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้และก็ขอ กราบลาสวัสดีครับ